ที่สวนสุรินทร์อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยร่วมพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านราชสีห์ตะเข็บชายแดนคืออำเภอแว้งตากใบสุขิรินเจาะไอร้องสุไหงปาดีและอำเภอสุไหงโกลกโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายสัมพันธ์มะยูโซะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดนราธิวาสพรรคพลังประชารัฐ นายอามินมะยูโซะรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับ โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลทั้งหกอำเภอเป้าหมายรวมถึงมวลชนเข้าร่วมงานกว่า สามพันห้าร้อย คน โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านตะเข็บชายแดนจังหวัดนราธิวาสจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้สืบเนื่องจากวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่มีการจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและเป็นการเน้นให้เห็นความสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านี้ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสังกัดกรมการปกครองทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนโดยในส่วนของกระทรวงยุติธรรมจะทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมเพื่อให้พื้นที่และประชาชนเป็นพื้นที่พิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความเป็นธรรมเพื่อให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ บรรยากาศการจัดงานในครั้งนี้ได้มีการสร้างเซอร์ไพรส์เมื่อนายสัมพันธ์มะยูโซะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดนราธิวาสพรรคพลังประชารัฐที่รู้จักกันในนามสสบีลาและเพื่อนสสบีลาได้ประกาศพร้อมกับมีการจับรางวัลโดยมีการสมนาคุณกลุ่มเป้าหมายที่ร่วมงานหกอำเภอหลักอาทิให้รางวัลค่าใช้จ่ายทำอุมเราะห์คือการเดินทางไปแสวงบุญและปฏิบัติศาสนกิจที่นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ตลอดจนการเยี่ยมเยียนสถานที่พำนักของท่านศาสดาสำหรับชาวมุสลิมรายละ แปดหมื่น บาทอำเภอละสองรายรวมหกรายนอกจากนี้ยังมีรางวัลอาวุธปืนลูกซองออโตเมติกและอาวุธปืนพกสั้นจำนวนห้าสิบกระบอกเพื่อให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และยังมีตู้เย็นอีกหนึ่งร้อยเครื่องและอื่นๆอีกหลายรายการ หนูอาริซายะเยริรายงาน อาสาสมัครกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเข้าช่วยเหลือเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันบริเวณโค้งสะพานช้างตายตำบลยะมออำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสี่รายมีอาการสาหัสหนึ่งรายใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีเทาดำและรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ สีเทาพลิกคว่ำอยู่ริมถนนทั้งสองคัน โดยรายแรกเป็นเด็กชายอายุสิบสามปีเบื้องต้นหมดสติมีอาการบาดเจ็บสาหัส รายที่สองเป็นเพศชายอายุสิบสี่ปีเบื้องต้นแผลถลอกตามร่างกายศีรษะบวม รายที่สามเป็นเพศหญิงอายุสี่ปีมีแผลถลอกมีเลือดออกทางจมูกและปาก และรายสุดท้ายเป็นเพศชายอายุสี่สิบปีมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณเท้าข้างซ้ายโดยผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติปลุกไม่ตื่นและไม่มีชีพจร ทางอาสาสมัครกู้ภัยจึงทำการ ซี พี อาร์ และขอกำลังสนับสนุนจากโรงพยาบาลเบตงเข้าอย่างที่เกิดเหตุจากนั้นเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเบตง ทำให้เด็กชายน้ำเพชรบุญมากอายุสิบสามปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เจษฎาสิริโยไทยรายงาน วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มพลังมวลชนสโมสรโรตารี่และสโมสรไลออนสมาคมคืนรากแก้วสู่ดินหอการค้าจังหวัดประชาชนนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต หก กล่าวว่าศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามได้รับพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินแปลงนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และในเวลาต่อมาทรงมีพระราชดำริกับคณะทำงานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์พัฒนาไม้ผลไว้เป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพแก่ราษฎรและเป็นการสร้างแหล่งน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนปลูกต้นทองอุไรจำนวน ห้าร้อย ต้นบริเวณรอบสระน้ำของศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริเพื่อที่ในอนาคตพื้นที่แห่งนี้จะมีต้นทองอุไรที่ออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งไปทั่วบริเวณช่วยร่วมกันสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรที่สมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของพื้นที่จังหวัดจันทบุรี จรัญ บรรยงเสนา รายงาน วันนี้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะปลูกยาสูบและผู้บ่มอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการลดปริมาณการรับซื้อใบยาสูบของการยาสูบแห่งประเทศไทยฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ พร้อมนำเยี่ยมชมบูธของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรธนาคารออมสินธนาคารธกสและเครือข่ายโอท็อป ทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเก้า ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร แปด จังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง รายที่ได้รับผลกระทบจากการลดปริมาณการซื้อใบยาสูบของการยาสูบแห่งประเทศไทยในฤดูการผลิตดังกล่าวเพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะปลูกต้นยาสูบผู้บ่มอิสระและเกษตรกรผู้เพาะปลูกต้นยาสูบภายใต้สังกัดผู้บ่มอิสระที่ได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าว โดยมีเป้าหมายเป็นเกษตรกรผู้เพาะปลูกต้นยาสูบที่ได้รับโควต้าการรับซื้อใบยาสูบในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนกับการยาสูบแห่งประเทศไทยและกรมสรรพสามิตแบ่งออกเป็นสามประเภทใบยาได้แก่ใบยาเวอร์ยีเนียใบยาเบอร์เล่และใบยาเตอร์กิโดยรัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้เกษตรกรผู้เพาะปลูกต้นยาสูบและผู้บ่มอิสระในอัตราร้อยละเจ็ดสิบของรายได้ที่หายไป นาทีบุญรอดรายงาน นางสาวกมลวรรณ นุชัยสหกรณ์จังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางสาวพิมลวรรณเคหาผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมกับข้าราชการในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูนออกตรวจเยี่ยมการรวบรวมและกระจายลำไยของสหกรณ์ในเครือข่ายจังหวัดลำพูน ได้แก่สหกรณ์การเกษตรประตูป่าจำกัดและสหกรณ์ส่งเสริมการเกษตรป่าซางจำกัด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์ราคาลำไยค่อนข้างตกต่ำ ลำไยช่อสดเกรด เอ เอ บวก เอ ราคารับซื้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ลำไยรูดร่วงราคารับซื้อเกรด เอ เอ อยู่ที่ สิบ บาทถึง สิบสี่ บาท เกรด เอ อยู่ที่ สี่ถึงห้า บาท ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกลำไยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาลำไยตกต่ำเป็นจำนวนมาก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูนจึงได้ให้การช่วยเหลือสหกรณ์ที่รวบรวมลำไยจากเกษตรกรสมาชิกโดยได้รับการสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำร้อยละหนึ่งให้กับเกษตรกรในการรวบรวมลำไยจำนวน เจ็ด ล้านบาท และสนับสนุนงบประมาณจ่ายขาดเพื่อจัดซื้อตะกร้าลำไยขนาด สาม กิโลกรัมจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ใบเป็นจำนวนเงินอุดหนุนทั้งสิ้น สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเพื่อเป็นการกระจายลำไยสดช่อสู่ผู้บริโภค ทั้งนี้สหกรณ์การเกษตรประตูป่าจำกัดเริ่มรับซื้อลำไยจากสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนจนถึงต้นเดือนสิงหาคมแล้วจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบสอง ตันเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทและทางสหกรณ์ส่งเสริมการเกษตรป่าซางจำกัดเริ่มรับซื้อลำไยตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมจนถึงต้นเดือนสิงหาคมแล้วจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตันเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นโดยประมาณ สี่ ล้านบาท ทั้งนี้สหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนเพื่อแก้ไขปัญหาของเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำจำนวนสองโครงการได้แก่โครงการขยายช่องทางการตลาดลำไยสดร่วงเข้าสู่โรงงานแปรรูปจังหวัดลำพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายจำนวน ห้าพัน ตันวงเงิน สิบห้า ล้านบาท โดยสหกรณ์รับซื้อผลผลิตในราคานำตลาดไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สอง บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยรับซื้อเกษตรกรแต่ละรายไม่เกินรายละ สองพัน กิโลกรัม และโครงการกระจายลำไยออกนอกแหล่งผลิตจังหวัดลำพูนมีเป้าหมายจำนวน สามพัน ตันในวงเงิน เก้า ล้านบาท โดยเกษตรกรที่นำผลผลิตมาจำหน่ายที่สหกรณ์จะได้รับเงินเพิ่มกิโลกรัมละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ โดยจำกัดการซื้อรายละไม่เกิน สองพัน กิโลกรัม ฟงหวินศักดิ์อัศวิน รายงาน